คุณ
ครับ
โอ้โห มาแล้ว
มาหาใครครับ
เขาจะมีโคโยตี้มายืนเต้นแล้วก็ตักกับข้าว
ไปพี่ฮะ
เขาใช้ฉายาว่าบุฟเฟ่โคโยตี้
นี่ที่ผมมา
นี่
อยู่ตรงนี้
วันหนึ่งนี่เราเรามีเปลี่ยนกี่ชุดครับ
สองถึงสามชุดค่ะ
มีสองถึงสามชุดวันนี้เปลี่ยนไปกี่ชุดแล้ว
อันนี้ชุดที่สอง
อ๋อนี่ชุดที่สองเดี๋ยวอาจจะมีชุดที่สาม
ชุดหน้าแบบอะไรครับกลับมา
ลองปรึกษากันสักนิดไหมเอาข้าวเยอะไหมพี่
นะ อ่า นิดเดียวพอครับ
ไอ้ทำไมทำไมเอานิดเดียว
ผมจะได้วนหลายรอบ
อ๋อเน้นเติมกับข้าวคุณลองมองไปดิว่ามีกับข้าวใหม่มาอันไหนมีมีน่าสนใจไหม
มีหม้ออยู่ใหญ่ๆอยู่
มา
ไง
มา
นัดถ่ายวันอาทิตย์
โอ้โห
ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยของช่องนะทุกคนนัดถ่ายกันวันอาทิตย์ครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับทุกคนครับนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะไปบ้านพี่คนหนึ่งแต่ว่ายังไม่บอกครับทุกคนครับว่าเป็นใคร
ตัวละครลับเหรอ
รับเฮียอะไรก็คนเขาก็เห็นจะปกคลิปอยู่แล้ว ก็ก็ทำเป็นรายการทีวีไงก็ต้องรับลมคมในกันนิดนึง
โอเค โอเค
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปบ้านพี่คนหนึ่งครับวันนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปคนเดียว
ครับผม
เรานัดพี่คนหนึ่งเอาไว้นะว่าให้ไปถ่ายคลิปด้วยกันคิดว่าทุกคนน่าจะถูกใจนะเรียกว่ารอคอยการกลับมาของเขา
อ่า คอมเมนต์กับพึบพับพึบพับ
ไปคุณ
ครับผมไปไป
ไป ไปหาพี่เขาก่อนไหม
อ่า
ไปดูกันว่าเขาคือใครทำไมถึงชวนเขาแล้วก็ ยังอยู่ไหม <laughs> ยังอยู่ดีไหมเดี๋ยวพาไปดูกันครับทุกคนครับว่าชวนใครไว้
ไป
คุณ
ครับ
โอ้โห มาแล้ว
มาหาใครครับ
บุคคลที่ทุกคนรอคอย
<laughs>
มาแล้วครับทุกคนครับเสียงนกกงหัวจุกมันริก
กง ไม่ใช่
อะไรอะ
บ้านพี่อะไรเนี่ยสวนสัตว์ปะเนี่ย
ผมชอบเลี้ยงนกฮะหมดหมดกว่าผู้หญิงไปเยอะแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนจากเลี้ยงผู้หญิง
เออ เลี้ยงสัตว์ดีกว่า
มาเลี้ยงสัตว์ดีกว่า
ปลอดภัยกว่าไม่ค่อยเปลือง
ทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวชวนพี่ต่อไปด้วย
ฮะ ครับ
คือเกริ่นไปคลิปก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวปีนี้เนี่ยเรามีนัดถ่ายกับพี่ต่อบ้าง
ครับ
นะครับผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอันมงคล
เออมันคนละเลิกแล้ว
<laughs> อันมงคลครับเดี๋ยวเราชวนพี่ต่อ
ครับ
ไปถ่ายคลิปด้วยกันเมื่อก่อนตอนถ่ายกับพี่ต่อเนี่ยยังไม่ยังไม่มีพวกข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะ
ยังไม่มีตอนนั้นไม่เคยมีไม่เคย
ไม่เคยนะ ตอนนั้นหลักๆผมถ่ายแล้วผมพาพี่ไปอะไร
นึกไม่ออก
นับ
ก๋วยเตี๋ยวไง
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่
สมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวอาหารจานยักษ์เนี่ย
เออ
อาจารย์ยักษ์ใช่
เออเมื่อก่อนยังทำพวกอาหารจานยักษ์อยู่
ใช่พาผมไปทรมานไง
แต่ว่าวันนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวพาพี่ต่อไปกินข้าวแกงช่วงนี้มันเป็นยุคของพวกข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ต์อ่าซึ่งช่องผมก็ถ่ายหลายร้านอยู่
อ่า
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมีร้านอะไร
อ๋อ เถียงไง
คือมันมีข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ร้านหนึ่งครับทุกคนครับ
เออ
ผมอยากไปถ่ายนานแล้วแต่ว่าไปถ่ายคนเดียวไม่หนุกคิดว่าผมกับไอ้ตองสองตัวนี้ไปอ่ะไม่เหมาะ
ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ธรรมดาเนี่ยนะ
ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ราคาห้าสิบเก้าบาทของกินถ้าวันเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่ามีเป็นร้อยอย่าง
เป็นร้อยอย่าง
เป็นร้อยอย่างราคาห้าสิบเก้าบาทกินเท่า ไหร่ก็ได้เติมเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าความพิเศษของร้านนี้ครับที่จะต้องมีพี่ต่อเลยไม่มีไม่ได้เลยคือว่าเขาจะมีโคโยตี้มายืนเต้นแล้วก็ตักกับข้าว
อ่ะ ไปนี่ฮะ
เป็นข้าวแกงโคโยตี้ครับเขาโด่งดังในชื่อของข้าวแกงบุฟเฟ่โคโยตี้
เฮ้ย นี่
ห้าสิบเก้าบาทพี่โคโยตี้เนี่ยปกติไปแพงไหมอะ
โอ้ดื่มมาร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ
แพงนะ
แพงเลย
มันก็ต้องมีการลงทุนนะ
นี่ห้าสิบเก้านี่เราทั้งทั้งวันไหม
กินไม่อั้นไม่จำกัดเวลา
กินข้าวนั่งมอง
นั่งมอง น่าสนใจไหม
น่าจะไปเลยไปเลยเมียมึงไปเปล่าเมียมึงไปเปล่าเมียมึงไปเปล่าให้มันอยู่นี่แหละเชื่อกู
ฮะ ให้เล่นกันทั้งทีด้วย
เออเออให้มันอยู่นี่เราเอารถปิกอัพไป
เออให้
รถเราก็มีเออนี่นี่เกตเกตอยู่นี่ก็ได้
ให้เล่น เดี๋ยวพาไปดูกันครับทุกคนครับว่าข้าวแกงบุฟเฟ่โคโยตี้ร้านนี้ห้าสิบเก้าบาทถูกมากเลยนะมีทั้งหมดเกือบร้อยอย่างสำหรับวันเสาร์อาทิตย์คุ้มไหม
คุ้มสิพี่
เติมเท่าไหร่ก็ได้คุ้มไหม
คุ้มแล้ว
ไม่จำกัดเวลาคุ้มไหม
คุ้มอีก
มีโคโยตี้คุ้มไหม
คุม ข้าวแกงไม่กินก็ได้
ไปครับไปครับไปดูกันครับทุกคนครับพาไปดูกันสำหรับร้านนี้ครับไป
ไปขับวะ
นี่ครับทุกคนครับพี่เขาบอกว่าต้องปักหมุดไปข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทสายหนึ่งครับทุกคนครับชื่อชื่อจริงๆชื่อร้านของเขาอะคืออ้วนจิ้มจุ่มเพราะว่าจริงๆเขาเป็นร้านจิ้มจุ่มอ่าแต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ยจิ้มจุ่มเขาก็ไม่ได้เปิดขายไงทำไงให้เกิดรายได้ก็เปิดเป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่แล้วก็ทำไงให้มันบูมขึ้นมายัดโคโยตี้ใส่เข้าไป สำหรับใครที่อยากมาดูโคโยตี้นะหรือว่ามาถ่ายคอนเทนต์มีน้องๆ entertain อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาบอกว่าวันอาทิตย์อ่าต้องวันอาทิตย์ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ไงที่นัดมึงวันอาทิตย์ไง
โอ้โฮ เออนั่นน่ะสิ
แทนที่จะได้พักผ่อนดูดู YouTube อยู่บ้าน
อา ดูโคโยตี้แทนเนี่ย
เอ้ยไอ้นี่เหมือนกันพักผ่อนเหมือนกันนี่ครับเดี๋ยวเราปักหมุดไปเลยว่าข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าพี่เขาบอกข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าเก้าพุทธมณฑลสายหนึ่งครับทุกคนครับนี่ ปึ๊บนี่เจอร้านเลยเป็นไงแต่ว่าใน Google Map มีแต่ข้าวแกงนะ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
นี่ใน Google Map มีแต่ข้าวแกงแต่ว่าถ้าสมมติคุณสลับไปตรงนี้นิดนึงเปี้ยงเข้าไปโอ้โห
โอ้โฮยืนเรียงกันตับเลย
โอ้มีคอสเพลย์ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันครับทุกคนครับนี่ปักหมุดเรียบร้อยครับทุกคนครับข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าแล้วก็สายหนึ่งครับทุกคนครับนี่ต้องปักหมุดประมาณนี้
อิ่มไม่อั้นบุฟเฟ่ต์ห้าสิบเก้าบาท
เนี่ย
ทำไมถ่าย
พอกูกูกลับมากูกลับมาถ่าย
ถ่ายกับพี่แม่งอารมณ์นี้ตลอดเลยวะ
กูเห็นมึงพาคนอื่นไปนะ
อ่า
ในห้าง
ในห้าง
ไอ้เหี้ยไปหากุ๊กขี้เมาอย่างงี้ร้านดีๆห้องแอร์
ห้องแอร์ภัตตาคาร
เออพอกลับมาถึงกูเป็นอย่างงี้อีกแล้ว
นี่ไง ข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาท พูดถึงห้าสิบเก้าบาทก่อนปกติกินข้าวแกงนี่ก็คือราดสองอย่างนะ
สองอย่างสองอย่าง
สามอย่างเต็มที่อ่ะ
อ่ะสามอย่างสามอย่างอ่ะ
สามอย่างห้าสิบเก้าบาทเพราะเดี๋ยวนี้หนึ่งอย่างสี่สิบ
สาม สี่สิบใช่
คุ้นเคยเลยสองอย่างห้าสิบ
ห้าสิบ
สามอย่างก็คือหกสิบ
หกสิบบาทเนี่ยแหละประมาณนี้ประมาณสามอย่าง
แต่ที่นี่ครับทุกคนครับข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาท กินเท่าไหร่ก็ได้พี่
อุ้ยคุ้มนะ
ตักกี่รอบก็ได้ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดรอบ
ที่ผมตกลงมาเนี่ยเขาบอกไปไอ้บุฟเฟ่ผมไม่ได้ติดอะไรสมองผมไม่ได้คิดอะไรบุฟเฟ่ผมกินไม่คุ้มหรอก
อ่า อ่า
อ่าผมแต่เขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่อะไรนะ
เขาใช้ฉายาว่าบุฟเฟ่โคโยตี้
นี่ที่ผมมานี่
อยู่ตรงนี้
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ครับ
ตอนแรกที่มาพอมาถึงปุ๊บก็ให้เบนซ์ไปถ่ายอินทรง insert ตอนแรกน้องๆเขาใส่นี่เลยเป็นชุดแบบ
เออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
นี่เห็นไหม เป็นชุดแบบนักศึกษา
ใช่
นี่ครบอย่างนี้
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ผมไปนั่งอยู่ข้างหลังปุ๊บอุ้ยหลังเหลืองไม่สวยแล้ว
หยิบแว่นหยิบแว่นดำเลย หยิบแว่นดำมารอเลย
นี่พอผมเดินลงจากรถปั๊บน้อง
ลงจากรถปุ๊บ
น้องเดินออกมา
น้องๆเดิน เดินออกมาเรียงแถวเดินออกมา
เดินออกมาเดินออกไปครับ
นี่แล้วก็ไปเข้าเข้าห้องแต่งตัว
อ่าเข้าข้างหลัง
แต่งตัวปุ๊บตอนนี้เขามากับคอนเซปต์
ชุดไทยอะไรเรียบร้อย
อยากเอาหัวหมูมาแก้บนเลย
โคโยตี้ผมไปไหน
มิดชิดมาก
นี่เขากลัวผมขนาดนี้เลยหรือเปล่าอยากจะถามคำเดียวฮะเปลี่ยนชุดตอนไหนฮะ ผมไม่ใส่แว่นแล้ว
แต่ว่าเขาจะมีธีมแบบนี้เรื่อยๆครับทุกคนครับ
อ่า ใช่ฮะ
ที่นี่คือร้านบุฟเฟ่ข้าวแกงห้าสิบเก้าพุทธมณฑลสายหนึ่ง
เออ ใช่ครับอ่านี่
เข้าไปดูไหมเข้าไปดูไหม
ได้เข้าไปดูฮะเข้าไปดูไปดูใกล้ๆเลยครับ
เข้าไปดูไหมแล้ววันนี้คุณจะเลือกจากเมนูไหมหรือคุณจะเลือกจากคนตัก
ผมดูจากหน้าหม้อฮะ หม้อ
อ๋อไปดูว่าหน้าหม้อน่ากินไหม
หน้าหม้อน่ารักไหม
น่าทานหรือเปล่า
เออหน้าตาหรือเปล่าเออไงฮะ
ไปดูใกล้ๆไหมไปดูใกล้ๆไหมพี่ว่าห้าสิบเก้าเนี่ยมีอะไรให้กินบ้างคุณ
ครับผมครับ
ดูนะดูจากมือผมนะ
ครับหนึ่ง
ปาดไป
หืม ยาวเลยฮะโอ้
เป็นร้อยอย่างพี่
ครับผม
เอ้ยตอนแรกตอนแรกผมเห็นเขียนว่าเป็นร้อยอย่างอ่ะไม่เชื่อนะเพราะว่าจุดขายเขาคือโคโยตี้
ไม่เชื่อฮะ อ๋อ
เขาก็ไม่ต้องทำเยอะก็ได้ไงพี่นึกออกปะ
ใช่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 
ทำสักห้าสิบอย่างแล้วก็มีน้องๆโคโยตี้มาเป็นคนตักให้มา entertain ให้
เออมาโชว์หน่อย เออ
อันนี้ก็ดูแบบน่าสนใจแล้วนะ
ใช่
แล้วดูแต่ละอย่างเขาเนี่ยฮะแกงเขียวหวาน เขียวเขียว
นี่เขียวหวานจริงๆฮะ
เขียวเขียวไม่ปนเลยอะแล้วดูเมนูเขา
หอยลาย
หอยลายมีพี่ หอยลายมีลาบเลิบ
โอ้ดีมีลาบ
นี่หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ยำปลาทูเออ
เฮ้ยของที่ดีทั้งนั้นเลยว่ะพี่ต่อดูไหมดูไหมมีอะไรน่ากินดูไหม
ของดีว่ะ เออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
อุ้ย
เรามีมากกว่าหนึ่งร้อยเมนู
ห้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวนะ
ห้าสิบเก้าบาทมีกุ้งด้วย
ครับ
ห้าสิบเก้าบาทมีกุ้งแล้วก็พวกเนื้อเนื้อหนังหนังเนี่ยเนี่ย
ดีมาดู
ต้มปลา
ต้มปลานิลนะต้มยำปลานิล
ต้มยำปลานิลต้มยำไข่ปลา
เอ้ย นี่มีไข่ปลาโหนี่ไข่ปลาจริงๆด้วย
อู้ ผมว่าปกติพี่ต่อมาต้องมีอะไรปลาดุก
นี่ไงครับปลาดุกเนี่ยปลาดุก
เนี่ย
ปลาดุก
อันนี้คือถ้าตัดเรื่องกิมมิคเขาทิ้งนะ น้องๆโคโยตี้ตัดทิ้งนะคือกับข้าวน่ากินนะพี่
ใช่น่ากินมาก
กับข้าวน่ากินนะครับทุกคนครับเป็นร้อยอย่างเลยไข่พะโล้อ่ะคุณดูไข่พะโล้ดิ โอ้โหเป็นใบๆเอาเลยไหมคุณ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยไหม
เอาเลยฮะ
ต้องยังไงครับ ถ้าสมมติจะกินนี่ต้องไงคือไปตักข้าวเองหรือว่าบอก
ต้องไงก่อน เดี๋ยวเขาจะตักข้าวให้เราก่อน
อ่า
อ่า
เอาข้าวเยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับผมเดี๋ยวอ้วน
ก็คือข้าวนี่มาบอกได้เลยว่าจะเอามากเอาน้อยเดี๋ยวทางพี่ๆจัดการให้
แบบอายุเท่าไหร่ให้อะไรครับ
คุณเอากับข้าวสิ
ได้ได้ ตักได้กี่อย่าง
เออได้ได้กี่อย่างได้กี่อย่าง
มันพูดผิดไง อันนี้ผมไม่กินของทอดผมไม่เอาผมไม่กิน
โซนของทอดมีฮะทุกคนครับโซนของทอดมีให้
ผมกินนี่ของโปรดหมดแหละ
อันนี้ปลาดุกปลาดุกทอดราดพริกไอตัวนี้ปลาดุกทอดราดพริกก็มีอันนี้เมนูอะไรครับตัวนี้
ปลาดุกผัด
ปลาดุกผัดครับ
ผ่านเลยครับ
แค่นี้แหละครับปลาดุกผัด
ผ่านพริกแกงใต้เอ่อพี่เจ้าของร้านไปไหนชุดเมื่อกี้ไปไหน
วันหนึ่งนี่เราเรามีเปลี่ยนกี่ชุดครับ
สองถึงสามชุดค่ะ
มีสองถึงสามชุดวันนี้เปลี่ยนไปกี่ชุดแล้ว
อันนี้ชุดที่สอง
อ๋อนี่ชุดที่สองเดี๋ยวอาจจะมีชุดที่สาม
ชุดหน้าแบบอะไรครับกลับมา
ลองปรึกษากันสักนิดไหม
หน้า เอ่อชุดหน้าแต่งแต่งแบบไหนชุดหน้า
ของผมเอานี่เลยอันนี้คืออะไรครับ
หนังไก่ค่ะ
เมนูอะไร หนังไก่
ต้องลอง
มาบ่อยไหมครับมาบ่อยไหม
มาเพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรก
แต่ทีนี้มาบ่อยแน่
ไก่ลูกเขยนี่ครับทุกคนครับ
อ่า เห็ดหอมนะพี่
ดูดิ
ตัดเห็ด
นี่
เฮ้ยพริกไทยดำนี่หว่า
เห็ดหอมนะเห็ดหอมอันนี้เมนูอะไรครับ เห็ดหอม มีแค่วัตถุดิบมาเพียวๆเลย
น้องบอกว่าเห็นแค่นี้ก็ได้แค่นี้แหละครับ
เนี่ยพี่แล้วดูแล้วดูแต่ละเมนูเขาเนื้อเนื้อนะกิน
ใช้ของดีอ่ะ
ผมไม่กินร้านข้าวแกงนี่ผมไม่เคยเจอผัดถั่วที่ให้เนื้อเยอะขนาดนี้นะไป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 ทุกคนครับนี่
ไปไป เฮ้ยเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วผมว่าต้องมีอะไรดีแล้วล่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้ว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 
มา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 แล้วของจริงนี่ครับทุกคนครับได้เรียบร้อยครับทุกคนครับสำหรับข้าวแกงบุฟเฟ่ที่นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไปลองชิมกัน ว่ารสชาติเป็นยังไง
เสียงลั่นแล้วตอนนี้เสียงลั่นแล้วมาแล้วฮะมาแล้วฮะ
ไปไหมไปไหมไปไหม นี่ครับแล้วเขาน้องๆเขาก็จะมีมาเต้น entertain แบบนี้นะ
อ๋อมาลามตอนนี้ลามแล้ว
เออลำ เราสามารถนั่งดูได้อันนี้คือกินไปด้วยดูไปด้วยได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ เฮ้ยมันไม่ได้ น้องมันเต้นไม่ได้ไอ้บ้า
อะ ไม่ได้เหรอ
เออมารยาทไม่ดี ดีจริง เออเฮ้ยน้องน้องน้องมีแบงค์ร้อยไหมพี่ผมแลกแบงค์ร้อย
เออตรงนี้ได้เลย ไม่รู้จะตามมาทำไม
อืม
จริงๆเมีย
กู เมีย เนี่ยปัญหาแม่สนิทกับเมียกูด้วย เฮ้ยแต่น้องเต้นน่ารักน่ะ
เออแต่เออผมว่าดีนะเป็นกิมมิคหนึ่งคือเป็นกิมมิคจุดขายดีอาหารอ่ะแค่มีความหลากหลายแบบร้อยประมาณร้อยอย่างเนี่ย
ใช่ ใช่
อันนี้คือแม่งคุ้มค่าแล้วสำหรับเงินห้าสิบเก้า
วันนี้เอาถ้าคนจะกินนะสองจานเอาสมมติว่ากินสองจานถ้ากับข้าวหกอย่างเจ็ดอย่าง
โอ้จานเดียวคุ้มแล้วพี่
ถูกไหม
เนี่ยอย่างของผมเงี้ยพี่ว่าข้างนอกขายเท่าไหร่อะของผมหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างเอาแค่จานเนี้ยห้าอย่างพี่ว่าข้างนอกขายเท่าไหร่
ถ้าเป็นข้างทางธรรมดาอย่างน้อยเนี่ยเกือบร้อยแล้วเนี่ยนี่แปดสิบบาท
ฮะ
ใช่
มัสมั่นใส่ถ้วยไซส์นี้นะ
โอ้เยอะนะ
ซื้อตลาดนัดนี่สี่สิบแล้วนะ
สี่สิบใช่
ใส่ถุงอ่ะข้าวแกงมัดถุงอ่ะสี่สิบบาทแล้วเดี๋ยวมาลองชิมกันครับทุกคนครับสำหรับข้าวของที่นี่
ถูกต้อง ครับผม ใช่ฮะ
หนึ่งคือโชว์ดี กิมมิกดี
ดี
ราคาดีมากในราคาห้าสิบเก้าความหลากหลายโคตรดี
ใช่ โคตรดีเลยฮะ
กับข้าวเป็นร้อยอย่าง
ใช่ฮะ
กับข้าวเป็นร้อยอย่างครับทุกคนครับรสชาติจะเป็นไงของพี่ต่ออะไรมาบ้าง
แกงใต้ครับปลาดุกแกงใต้ปลาดุกทอดผักกะเพรา
เดี๋ยว
แล้วก็แกงคั่วหอยขม
ก็เป็นแนวใต้ๆอ่ะลองชิมลองชิมดีกว่าครับลองชิมดีกว่าอันนี้ผมมีเหมือนกันอันนี้อันแรกเลยคำแรกครับทุกคนครับกับเมนูปลาดุกเนาะ
ครับผม ใช่ครับปลาดุก
เป็นปลาดุกเหมือนทำเป็นปลาดุกแกงใต้
แกง ดีเลย
อร่อยนะ
รสชาติดีเลย
ตัวปลาดุกเปื่อย
อืม
รสชาติเข้มข้นโอเค
เดี๋ยวพ่นเลยหนูดูความข้นของมันนะ
นี่นี่นี่ดูสีดูสีสันของพริกแกง
นี่ฮะดูความข้น
พริกแกงถึงครับทุกคนครับตัวปลาดุกรสชาติดีนี่แล้วผมมีตัวนี้
ดีดีดี
ผมไปที่ไหนผมก็ต้องเอาตัวนี้ฮะ ผักผัดผักกระดอง
อ่ะ
อ่าแต่ว่าสังเกตจากจากหน้าตามันจะแฉะๆนะฮะผัดผักกระดองในอุดมคติผมเนี่ยต้องแห้งๆเลย
ต้องแห้ง
ลองครับทุกคนครับรสชาติเป็นไง ถ้ามีฟักก็เป็นต้มผักกระดองได้ไอ้ต้มผักกระดองเขาจะเป็นแบบเปียกๆหน่อย
ๆอ่ามีน้ำนิดนึง
เนี่ยมีน้ำนิดๆแต่ว่ารสชาติดีไหมโอเครสชาติโอเคครับทุกคนครับรสชาติกินได้โอเค
ผมไม่ได้สนใจเรื่องการกินแล้วฮะผม
มาเลย
ตักข้าวก่อนแป๊บนึงฮะผมตักข้าวแป๊บนึงฮะ ผมไปตักข้าวใหม่ก่อนเดี๋ยวยังไม่หมดเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวมาดูของผมบ้างอันนี้คือ
เอามีอะไร
แกงคั่วหอยขม
เฮ้ย
เฮ้ยจริงๆแม่งไม่ได้ผมพูดจริงว่ามันบางร้าน
มาดูหอยดิ
บางร้านเขาไม่ได้ให้อย่างเยอะๆอย่างนี้นะ รสชาติที่เป็นแกงคั่วจริงๆที่ไม่ไม่แบบกะทิเยอะอ่ะเป็นพริกแกงเยอะถึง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 
รสชาติถึงไหมรสชาติถึงไหม นี่แล้วของผมนี่หมูหวาน ให้ดูหมูหวาน เป็นรสชาติข้าวแกงแบบร้านทั่วไป
ใช่
กินมาเนี่ยสามสี่อย่างเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรติดขัดนะ ดูเลย ร้านข้าวแกงแบบที่ตักแบบสี่สิบบาทยังไม่ยังไม่มีเมนูอย่างนี้นะ
ใช่ถูกต้อง
เห็ดหอมมาแบบนี้นะ
เป็นหอมดี
เห็ดหอมราคาไม่ไม่ถูกนะครับเอามาผัดแบบนี้ลองครับทุกคน กับข้าวที่นี่รสชาติเข้มข้น
ใช่
เพราะว่าให้ผมวิเคราะห์นะพอมันเป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวแกงอ่ะถ้าสมมติทำรสชาติมาอ่อนๆเนี่ยคนก็จะกินแต่กับเล่น
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ต้นทุนเขาก็จะสูงเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นทำรสชาติมาเข้มข้นให้กินคู่ไปกับข้าว
ถูกต้องถูกต้อง ทั้งข้าวข้าวใช่
นะมันจะได้กินแบบอิ่มในในปริมาณที่โอเค
ถูกต้อง
ร้านอยู่ได้อะไรแบบนี้
ร้านอยู่ได้เนาะ
เมนูใหม่มาเพิ่มแล้วพี่เนี่ย สามหม้อเลย
รีบกินกันแล้ว ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ คือผมอะเป็นนักกินครับแข่งกินวงกินไวก็มาเยอะแล้วแต่พี่มึงไวมาก ไวจริงๆ
อาหารอร่อยเขาออกมาครบแล้วอาหารออกมาครบแล้วล่ะเราต้องไปเพิ่มอาหารให้คนเยอะ
เนี่ยแล้วผมลองตัวนี้ก่อนมัสมั่นครับทุกคนครับมัสมั่นอ่าชิ้นส่วนไก่เนี่ยมันก็จะเป็นไก่แบบติดกระดูกมานะ
เฮ้ยเขาไม่ได้เป็นชิ้นส่วนไก่
นี่
มองให้ดีคือน่องนะเนี่ย
อันนี้ตูดตูดน่องข้อมัน
ข้อขาข้อขาบน
ส่วนข้างล่างนี่ครับลองดูว่าความเข้มข้นประมาณไหน ไม่ไม่ได้ถึงไม่ได้ถึงกับมัสมั่นที่แบบเข้มข้น
หวานหวาน
เข้มข้นแบบเข้มข้นที่มันคลักๆมาเลยอ่ะ
อ่าไม่ไม่ครับ
อันนี้จะดูมีความใสหน่อยแต่ว่ารสชาติถึงนะ
ไหนหน่อย ถึงมีมี
พวกกลิ่นของเครื่องแกงถึงกลิ่นของกะทิก็อาจจะเบาๆหน่อยแต่ว่ารสชาติโอเค
ใช่ ใช่ โอเคโอเค
อร่อยเลยครับทุกคนครับ
คนน้อยเลยคนน้อยแล้วคนน้อย
ใส่แว่นแล้วใส่แว่นแล้ว
เอาเอาข้าวเยอะไหมพี่
นิดเดียวพอครับ
แล้วทำไมทำไมเอานิดเดียว
ผมจะได้วนหลายรอบ
อ๋อเน้นเติมกับข้าวคุณลองมองไปดิว่ามีกับข้าวใหม่มาอันไหนมีมีน่าสนใจไหม
มีหม้ออยู่ใหญ่ๆอยู่
คลิปนี้คนดูอาจจะบอกว่า detail อาหารไม่มีเลยสัตว์ <laughs> แล้วก็มีอันไหนมีอันไหนเด็ดๆอีกไหมครับมีไหม ผมถามมีอะไรเด็ดๆเขาบอกงี้เขาบอกงี้
ตักข้าวไป
ทะเลาะกับเมียดีมั้ง
โทรหาเลย เลิกแม่งเลย
เฮ้ยกับข้าวหลายอย่างจริงทุกคนเวลามายืนอย่างนี้นะแล้วกับข้าวหลายอย่างแม่งไม่รู้กินอะไรจริงนะใช่ป่ะถ้ามีน้อยๆเราจะรู้ว่าอะไรกินอะไรดี
อ่า ใช่
มุ่งมากเลย
กะเพราใหญ่ดิเอ้ยกะเพราเยอะดีนะ
คือ คือมุ่งมั่นมากเลยอะนี่
มันสั่นแล้วมืออ่ะเยอะวะ
โอเคนะเราโอเคนะ
โอเคแล้วผมผมโอเคแล้ว
แล้วเผื่อเรามารอบสองรอบสามอะไรก็ว่ากันไปนะโอเคนะเดี๋ยวก็มาใหม่นะครับ
ได้พรุ่งนี้มาใหม่นะ
แต่ปัญหาคือตรงนี้แหละอิ่มก็อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแต่ว่ามันอยากกินอีก
ใช่มันคาใจในรสชาติอาหาร
แล้วดูเกาก็เป็น <laughs> เครื่องใน
เครื่องในหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง
เพื่อจะไปเล่นมุกกับเขาเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข้าวแกง บุฟเฟ่
อืม
ที่คุ้มค่าสุดๆในราคาห้าสิบเก้าบาทครับ
ใช่คุ้ม ต้องฮะคุ้มเลยคุ้มเลยอ่ะ
ทุกคนครับแล้วก็ความหลากหลายนี่กับข้าวมีเป็นร้อยอย่าง
ครับ
นะครับผมคุ้มค่าแน่นอน
คุ้มมากแน่นอนนะคุ้มค่าเลย
ใครอยากตามมาตามมาได้ครับตรงนี้คือตรงพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับ
คุณ search มาได้เลยว่าข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าเก้า
อ่า
พุทธมณฑลสายหนึ่งแล้วก็ใครที่อยากจะมาดูคอนเทนต์แบบนี้นะ
สายหนึ่ง ครับผม
น้องๆโคโยตี้แบบนี้นะครับคอยมา entertain ให้เราดูอะไรเงี้ย
ใช่
วันอาทิตย์ครับทุกคนครับใช่วันอาทิตย์หรือเปล่าเราลองไปถามพี่เขาไหม
ทุกวันอาทิตย์ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามดีกว่าถามดีกว่ากันพลาด
ถามพี่เขาไหมแล้วก็เปิดปิดกี่โมงลองถามพี่เขาไหม
ได้ครับดีกว่าถามดีกว่า
ได้ไหมได้ไหม
ร้านเปิดกี่โมงครับ ขอบคุณมากฮะ ห้าโมงเช้า ครับสิบเอ็ด
ตั้งแต่ตีห้าจนถึงบ่ายสาม
ตีห้า
ตีห้าห้าโมงเช้าเออ
อันนี้ก็ตื่นกันตีห้าอย่างเงี้ยเหรอครับ
แล้วแล้วพวกหนูมากี่โมง สิบโมงอ๋อ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณแนะนำให้คนมากี่โมง
สิบเอ็ดโมงฮะ จะเริ่มมีเต้นแล้ว
ก็เขาก็จะมีคอนเทนต์เรื่อยๆเนาะ
ก็ง่ายๆคือร้าน
บางทีก็เป็นผู้ชายหล่อๆมายืนเสิร์ฟบ้าง
ใช่เขาบอกมีเขาเห็นผมเห็นแบบมีโลโก้เลยว่ามีผู้ชายหล่อๆมาจากแอดการ์ด
คุณคุณลองลองไปสมัครที่สามคน เพื่ออาทิตย์หน้าเรามายืนตักกับข้าว
อ่าสงสารลูกค้า
ครับผมอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ครับทุกคนครับใครดูแล้วชื่นชอบอะไรยังไงฝากกดติดตามด้วยแล้วช่องจะต่อไงอ่ะ
ครับผม ก็จะต่อกำลังจะกลับมาครับผม
นี่
กลับมาแล้ว
<laughs> กำ กำลังอีกแล้วก็คือรอดูไปรอดูรอดูผลลัพธ์ของคลิปนี้ก่อน
ใช่ฮะ
ถ้าเมียโอเคก็คงได้ทำต่ออ่ะ
ฮะ
คร่าวๆประมาณนี้ครับใครดูแล้วไงเราชื่นชอบไงฝากกดไลค์กด
ครับผม
subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตามมาเจอน้องๆได้แล้วเขาคอยบริการอยู่ที่นี่
ครับผมตามมาน้องๆฮะ น้องๆอาจจะหายไปคนสองคนในช่วงที่ผมมานะฮะ
เอาอีกแล้วเหรอมึงไปเติมหน่อไม้ฮะ <laughs> ไปไปทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยฝากด้วย
ไปไปฝากด้วยครับฝากด้วยฮะ